สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับพวกเราสองคนนะครับ ที่นี่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ กับผมหนุ่มภาคใต้นะครับ กับผู้ช่วยของผมบักหำอีสานนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทักทายก่อนครับตากล้อง
สวัสดีครับ
นี่ครับวันนี้หลังจากที่เราถ่ายคลิปฟักทองกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาหากินกันอีกนะครับ เราจะหากุ้งนากันบ้างนะครับ ได้ปลาเยอะแยะมากมายนะครับนะครับ เราจะหากุ้งนากินบ้างนะครับ เราจะไปจมกุ้งในสวนฟักทองนะครับ สถานที่เดิมๆแต่ว่าอาหารไม่เดิมๆนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ มันมีกุ้งนานะครับ ผมก็จะนำใส่ประมาณสิบกว่าลูกนะครับนี่ครับตรงข้างหลังของผมนะครับ เป็นใส่ที่ผมทำเองหมดนะครับนะครับ เราใส่อาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะใช้อาหารหัวอาหารปลาชนิดเมตูนะครับ ใช้หัวอาหารปลาชนิดเมตูนะครับ ใส่เข้าไปในขวดเล็กๆนะครับ แล้วก็เจาะรูไว้นะครับ หรือว่าจะใส่ในตาข่ายอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ผูกไว้แล้วก็ใส่เข้าไปข้างด้านในนะครับ แล้วก็เอาไปแขวนไว้ในคูนะครับ แล้วกุ้งมันจะก็จะเข้ามานะครับ เราก็ได้อาหารกันนะครับพร้อมไหมยังเธอ
พร้อมแล้วครับ
นี่นะครับ เราจะไปจมกันเลยนะครับ ตามมาเลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับคุณผู้ชมให้เด็กได้หัดจมกุ้งนะครับ นี่แบบนั้นเธอแบบนั้นแหละนะครับ ให้หามันจมนะครับ นี่นะครับ ฝึกไว้นะเธอนะเธอชอบไหมเธอ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวอีกสองวันเราจะมาดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ ได้เวลาดูกุ้งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ อ่าที่นี่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สวัสดีตอนเย็นคุณผู้ชมก่อนเถอะ
สวัสดีครับ
นี่นะครับตากล้องผมทำเสียงหล่อนะครับทำเป็นเก๊กนะครับ <laughs> นะครับ วันนี้เราจะมาหาอาหารกันนะครับ จากวันก่อนที่เรามาพาคุณผู้ชมมาชมสวนฟักทองอายุหกสิบวันใช่ไหมเธอ
ครับ
และเราก็จมกุ้งด้วยนะครับ วันนี้ได้เวลาไปดูกุ้งกันแล้วครับ ไม่พูดมากดีกว่าครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อก่อนนะครับ นะครับนี่นะครับ ผมเตรียมถังน้ำมา แล้วก็เตรียมหัวอาหารมาเพื่อที่จะใส่หลังจากเราดูเลยนะครับ นี่นะครับ มาดูใส่กันเลยนะครับ ก่อนที่จะดูใส่มาดูฟักทองนะครับ นี่นะครับ ประมาณสองวันนะครับโตขึ้นเยอะเลยนะครับ ประมาณสองวันนะครับ ถ่ายจากด้านหลังจากกล้องถ่ายจากด้านหลังลูกฟักทองนะครับโตขึ้นเยอะนะครับนะครับนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใส่กุ้งกันตามมาครับคุณผู้ชม นี่นะครับคุณผู้ชม ลูกแรกครับ ลูกแรกดูครับ ผมแอบไว้ตรงนี้นะครับ จะยกแล้วถ่ายใกล้ๆเลยเธอเผื่อได้ยินเสียงกุ้งด้วยนะครับ จะยกแล้วนะครับคุณผู้ชม กี่ตัวครับ โอ้โหนะครับ โอ้โหนะครับ ดูความงดงามของธรรมชาตินะครับ กุ้งนาแท้ๆนะครับแต่ว่าอยู่ในคูนะครับ <laughs> มันชื่อกุ้งนานะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่นี่นี่นะครับ ลูกแรกนะครับได้กี่ตัวนะครับ นี่นะครับ ตัว ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ นะครับ เราจมกันจริงๆทำกันจริงๆนะครับนี่นะครับ กุ้งสดๆจากธรรมชาตินะครับแข็งแรงมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำตลอดนะครับเดี๋ยวพอเราดูลูกแรกเสร็จนะครับนี่ครับ เราก็ ใส่อาหารไว้เหมือนเดิมนะครับ ใส่อาหารไปแบบนี้นะครับใส่อาหารไป นะครับนี่นะครับแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็ใส่นะครับแล้วก็ ไว้เหมือนเดิมครับ ไว้วันหลังอีกนะครับสองสามคืนก็มาเอาได้อีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูลูกที่สองกัน ครับเราใส่น้ำแล้วเดี๋ยวเราจะดูลูกที่สองกันนะครับถ่ายแบบเร็วๆกันเลยนี่ครับ นี่นะครับลูกที่สองครับดูครับคุณผู้ชมดูครับ ดูครับตัวโตมากเลยครับดูครับดูครับดูครับฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียงธรรมชาตินะครับกุ้งนานะครับผมจะเทแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับตัวโตนะครับตัวโต น่าจะโทษนะครับ นะครับลูกนี้ได้ประมาณ สิบกว่าตัวนะครับ นะครับ สิบลูกก็ได้หนึ่งมือพอดีนะนะครับน่าจะประมาณนะครับเดี๋ยวไปดูลูกที่สามกันครับ นี่นะครับอีกลูกหนึ่งนะครับเป็น ใส่กับตาข่ายนะครับโอ้โหนะครับดูครับ ดูครับดูครับ ดูครับเห็นไหมเธอเห็นกุ้งไหม
เห็นครับ
นะครับลูกนี้เยอะกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับโอ้โหนะครับโอ้โหนะครับ นี่นะครับนี่นะนี่นะครับนี่นี่นะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับมีเศษดินอะไรด้วยนี่ครับ ดูครับดูครับ ดูความงดงามของ ธรรมชาตินะครับ นะครับนี่นะครับ มันจะมีดินอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าไซมัน ผมเพิ่งเอาขึ้นจาก การจมน้ำนะครับทิ้งไว้นานนะครับไม่ได้หากินเดี๋ยวไปลูกต่อไปครับคุณผู้ชม นี่นะครับลูกนี้ครับ ลูกนี้มาดูกัน นะครับโอ้โหนะครับได้ยินเสียงไหมเธอ ได้ยินเสียงอืม นี่คือ นี่เธอโอ้นะครับ กุ้งธรรมชาตินะครับดูครับเดี๋ยวผมจะเทนะครับดูครับเทใส่ฝ่ามือ นี่นี่นะครับตัวมันจะดำนิดนึงนะครับดูครับ ดูครับ กุ้งนาสดๆนะครับได้อาหาร อุดมสมบูรณ์มากเลยเธอยังมีอีกนะครับยังมีอีกนะครับดูครับดูครับ นะครับสีธรรมชาตินะครับ นะครับเดี๋ยวไปลูกต่อไปนี่นะครับอีกลูกหนึ่งมาดูครับโอ้โหนะครับ โอ้โหนะครับดูครับ ดูครับดูครับหลายตัวไหมเธอเห็นไหม
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวจะที่ใส่ฝ่ามือนะครับ นี่นี่นะครับนี่นะครับ อันนี้ตัวจะสีขาวนิดนึงนะครับโอ้โหนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ยังมีอีกนะครับยังมีอีกนะครับเดี๋ยวเราต้องไปทำความสะอาดนิดนึงนะครับเพราะว่าไส้มันมีขี้ดินอยู่ก่อนนะครับ ล้างไม่ออกนะครับ น้ำมันท่วมผมเพิ่งเอาขึ้นจาก คูนะครับเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกัน นี่นะครับปลาตัวเล็กปล่อยนะครับเอาปล่อยน้ำมาดูนี่ครับ มาดูครับอีกลูกหนึ่งนะครับก็ได้เหมือนเดิมนะครับสิบกว่าตัวบ้างยี่สิบตัวบ้างไม่ถึงบ้างนะครับอันนี้นะครับอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับนี่ครับนี่นี่นะครับ นี่ครับ เกือบได้หนึ่งมื้อแล้วครับ เกือบได้หนึ่งมื้อแล้วอีกสองสามลูกก่อน ครบแล้วนะครับ ถ้าจมเยอะก็ได้เยอะนะครับ สักสามสี่สิบลูกก็ได้ บางทีผมก็ได้เป็นกิโลนะครับแต่ว่า เราหาไว้กินนะครับไม่ได้หาไว้ขายนะครับ ถ้าเอาหมดก็ มันไม่ได้ขยายพันธุ์นะครับต้องอนุรักษ์นะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปอีกลูกนึงเหลืออีกลูกนึงนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม ได้นะครับได้นะครับนี่นะครับใส่สิบลูกนะครับ ดูครับ ดูครับคุณผู้ชม นะครับตัวมันจะดำนิดนึงนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดที่นะครับดูครับได้หนึ่งมื้อนะครับจะเอาไปต้มผัดแกงทอดนะครับได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำเมนูลงช่องนะครับติดตามไว้นะครับติดตามไว้นะครับคุณผู้ชมก็ฝากคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปของเราทุกคลิปนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญช่วยกดอะไรเธอ
ติดตามครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับกับการทำ อาหารที่มาจากกุ้งนานะครับสวัสดีครับ